สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ZEVENz Channel นะครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาหาเหรียญ Herta กันนะครับผม เหรียญ Herta คืออะไร เหรียญ Herta คือเหรียญที่ใช้ซื้อของในร้านค้า World นะครับผม นี่กับพี่หัวฟูๆคนนี้เลย โดยเหรียญ Herta นั้นเราจะสามารถเก็บได้ตาม map นะครับ จากพวกกล่องต่างๆ แล้วก็จะมีเหรียญ Herta ลับที่ซ่อนอยู่นะครับ ตามจุดต่างๆ เช่น การที่เราไปคุยกับ NPC หรือว่าเราไปเผลอไปทำอีเวนต์ลับอะไรบางอย่างนะครับผม เดี๋ยวมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับ โดยจุดแรกนะครับผมให้วาร์ปมาที่ยานของ Herta นะครับ แล้วก็มาที่ Master Control Zone วาร์ปมาตรงจุดนี้ปึ๊บ วาร์ปมาใช่ไหมครับ ให้วิ่งไปทางขวาเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เลย อันนี้ผมทำไปแล้ว ก็คือตรงนี้มันจะเป็นมีกล่องอยู่ ถ้าเรายังไม่ได้เก็บไปนะครับ มันก็จะมีเป็นกล่อง แล้วก็ NPC ยืนอยู่ หลังจากที่เรากดคุยกับกล่องแล้ว ก็ให้วาร์ปจากมาที่ base zone วาร์ปมาตรงจุดนี้ครับ ปึ๊บ แล้วให้เราวิ่งมาทางนี้ นี่ จะเจอหน้าตาเหมือนกันเลย กล่องแบบนี้เลย ให้เราคุยกับเขา เราก็จะได้เหรียญมา 20 เหรียญ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลย จุดต่อมานะครับผม ให้เราวาร์ปมาที่ Master Control Zone นะครับ เหมือนเดิม
手合わせしてみ。
แล้วเราก็วิ่งขึ้นมาทางนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็มาที่ตรงแฟมนะครับผม ตรงนี้มันจะมีของให้เก็บ เราก็เก็บเสร็จปึ๊บ เราก็วาร์ปกลับมาตรงนี้ใหม่ หรือจะวิ่งวิ่งไปเลยก็ได้ให้เราคุยกับ NPC ที่ชื่อแมนี่ แล้วเราก็จะได้ส่งไอเทมที่เราเก็บมา เสร็จเรียบร้อย จุดต่อมานะครับผมให้เราวาร์ปมาที่ Storage Zone นะครับ วาร์ปมาตรงนี้เลย แล้วก็ เดินเข้ามาในห้องนี้นะครับ นี่ ให้กดตรวจสอบนะครับ นี่จุดนี้จะได้ทั้งเหรียญ Herta แล้วก็ปลด Achievement ด้วยนะครับผม ง่ายๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลย จุดต่อมานะครับผมจะเป็น นี่นะครับ วาร์ปมาตรง Supply Zone วาร์ปมาตรงจุดนี้ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่า จะทำกันไปแล้วมันคือ โถส้วมนั่นเอง นี่ แต่ถ้า ใครยังไม่รู้ก็เนี่ยครับ กดคุยกับโถส้วม แล้วก็กดนั่งครับผม แล้วโถส้วมมันก็จะพาวาร์ปไปที่อื่น นี่ เรียบร้อย เอาละครับ จุดต่อไป จุดนี้จะเป็นจุดเก็บเหรียญ Herta จุดสุดท้ายนะครับ มาถึงแล้วก็กดตรงนี้จะมีของให้เก็บนะครับ จริงๆ แล้วก็กดคุยกับถังขยะครับ คุยเสร็จ วิ่งมาคุยกับถังขยะตรงนี้ครับ กดตรวจสอบ จะมี NPC ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คุยเลย ปิ้ง เราจะได้รับแต้ม อันนี้เราจะได้รับแต้มคุณธรรม แล้วก็จะได้เหรียญนะครับผม แล้วเรา ให้เราวาร์ปไปที่ จาริโลนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้นะครับ
あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。
ให้เดินมาที่รถตรงนี้นะครับ แล้วก็คุย ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับจุดเก็บเหรียญ Herta นะครับผมก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับผมยังไงถ้ามีอะไรมาแนะนำอีกก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ